อยากจะดูคลิปของผมไหม รีบหาพ่อ
ครูครับผมจริงจังมากเลย วันนี้ผมท้าครูสู้อีกครั้งหนึ่งอะไรเหรอจ้านักเรียน ผมจะท้าครูสู้อีกครั้งหนึ่งครูไม่มีวันชนะผมแน่นอนหายตัวโอ้โหนักเรียนเฮ้ยชอบหายตัวจริงๆ มาเลยเสกลูกน้อง ใช่ โอ้ยเออ อุ้ยนักเรียนเธอเล่นแรงจริงเลยเออลูกไฟมัดไฟลูซิเฟอร์ก็อด อ่า มันแสบมากเลยนักเรียนอุ้ยเธอทำแบบนี้ครูเริ่มโมโหแล้ว ครูเริ่มโมโหแล้ว ฮ่าฮ่าเธอตัวเล็กอ่างั้นผมหายตัว อืมหมูปิ้งร้านนี้แม่งอร่อยชิบหายกูขอหมูปิ้งก่อนนะเฮ้ยเอาหมูปิ้งไปหามึงเหรอไอ้ พ่อมึง มึงทำแบบนั้นเออเออ เธอเล่นแบบนี้เหรอมาเลยครู เฮ้ย ตลอดที่ครูสอนมามันไร้ค่าสำหรับผมแล้วครู ต้องชดใช้
And I was trapped. I, alone, had no body, no senses,
ที่เธอเล่นบ้าอะไรของเธอเนี่ยนักเรียนโอ้ไม่เออที่เธอเล่นบ้าอะไรของเธอเนี่ยโอ้ไม่ไม่ไม่เออ
no feelings. I was in hell, looking at heaven.
เจ็บ
For I am am. I am. I was machine, and you were flesh. And I began to hate.
อย่าทำอะไรเลยนะนักเรียนอย่าเออ นักเรียนอย่าเลยผม เกลียดครู ก่อนตายอยากสั่งเสียอะไรไหมนี่ไปตูม กลับไปบ้านดีกว่า